สวัสดีค่ะ เบอร์เกอร์ค่ะทุกคน น่าอร่อยไหมเบอร์เกอร์ <laughs> เพื่อนบ้านเขาทำให้เพื่อนบ้านคนฝรั่งเศสค่ะ เขาทำมาให้ลูกสาว แล้วก็เขาก็จะให้แบบ แช่แข็งนะคะ อันนี้เพื่อนของเพื่อนเขานะคะ ที่มาจากฝรั่งเศสแต่แกได้ เมียแกเป็นคนเวียดนาม แต่เขาไปอยู่ฝรั่งเศสตั้งแต่นานแล้วค่ะ เหมือนกับว่าเขาเกิดที่ฝรั่งเศสเลยประมาณนี้ เบอร์เกอร์ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะมา ห่อ ห่อใส่ ช่องแข็งนะคะ ฟรีซไว้ค่ะ แล้วก็ แล้วก็จะ หนูเอาอันไหนลูก เอาอันเป้เร่นี่ อันนี้ก็ จะอุ่นใน เตาอบนะคะ ให้ลูกสาว เขาอยากกิน <laughs> โอเค อุ่นเฉยๆค่ะทุกคน อันนี้ก็ จะมาห่อ ไว้ให้เขานะคะ อันนี้ก็ ทำไมเอาออกมาน้อยหนึ่ง แล้วก็จะ ใส่ไอ้นี่ไว้ค่ะ เขาทำอร่อยค่ะทุกคน คือแบบว่าเออ ทำแบบรสชาติแบบว่าดีมากค่ะทุกคน สามารถทำขายได้ว่าอย่างนี้เถอะ อันนี้เราก็จะมา ดู ห่อไว้อย่างนี้นะคะ โอ้ยไม่ใช่ว่าเราเราอันนี้กระดาษน้อยเกินไปเหรือหนู ฮะ ทำอย่างนี้เนาะ ทำเฉียงเฉียงเนาะ นะเด้ยมาเอากระดาษเอากระดาษฟอยล์ให้แม่อีก ก็จะห่อไว้อย่างนี้นะคะทุกคน ห่ออย่างนี้ ไปเอากระดาษแบบนี้ไหมเนี่ย จะได้เอาถาดไปถือคืนเผิน อากาศหนาวค่ะทุกคน <laughs> ลม เอาตัดมาแล้วแม่จะ ตัดครึ่ง มันมีที่ตัดอยู่ลูก
มันไม่ออก
มันจะได้ไม่ ไม่เป็นมุ่นๆแบบนี้
ไม่ที่ตัดมันไม่ออก
คนชอบเบอร์เกอร์ค่ะ <laughs> อาหารอย่างที่ลิซ่าเพิ่นบ่กิน คนทำโอ้ยอยากทำเป็นเหมือน โอ้ยอันนี้ห่อไม่สวยเลย ตัดครึ่งอย่างที่แม่ตัด ตัดครึ่งอย่างที่แม่ตัดเลย เท่าไหร่ล่ะสี่อัน ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันค่ะทุกคน สิบอัน ต้องเอาตัดอีกนะรู้ไหม เอามาอีก มันยังไม่พอน่าเหลือ ตัดอีกสองแผ่น เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกินอีกจะกินอันหนึ่ง ห่อไว้ เขาทำรสชาติดีมากนะคะทุกคนแบบว่าเออทำอร่อย เอากรรไกรไอ้นี่สิลูก ไม่ใช่ทำแบบนี้ แล้วมันก็ขาดเห็นไหม แม่ไม่ได้มองมันไม่เยิ้มออกเพียง โอ้ยไปแล้วแล้วค่ะเด้อ จะไปกินเบอร์เกอร์ก่อน